นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่ลาภผู้มีพระภาคอรหันตาสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น <c oughs> นาบัตเนได้เวลาฟังธรรมได้เวลานั่งสมาธิอาวนาการนั่งสมาธิให้พากันนั่งขัดสมาธิ การนั่งขัดสมาเทศน่ง่ายเอาขาซ้ายขึ้นมาทับขาขวาก่อนแล้วก็เอาขาขวาขึ้นมาทับขาซ้ายเอามือขวาทับมือซ้ายตามธรรมดาเมื่อเรานั่งเรียบร้อยแล้วหน้าที่ของใจก็ให้ระลึกถึงคุณพระพุทธรธรรมพระสงฆ์ แล้วก็เอาคำพุโทโธนี่เป็นบริกรรมให้จิตใจอยู่ในพุโทโธคุณประพุทธเจ้าทุกลมหายใจเข้าออกถ้ามีอารมณ์แต่สายไปตามอาดีตอนาคตก็ให้ปล่อยวางออกไปให้หมดสิ้นไม่ต้องไปเก็บเอาอารมณ์เรื่องราว อันที่ล่วงแล้วเลยมาแล้วหรือ,อยังไม่มาถึงจงรวมจิตรวมใจของตนของตนเข้ามาโซปัจจุบันในขณะนี้เดี๋ยวนี้อารมณ์เรื่องราวอาดีตอนาคตนั้นมันเป็นเรื่องที่ไม่มีก็ว่าได้ตัวมีตัวเป็นมันมีอยู่ปัจจุบันที่เรา ได้ยินได้ฟังอยู่นี่เท่านั้นดีร้ายอย่างใดมันเป็นอดีตมันก็หมดไปแล้วดีร้ายอย่างใดมันยังอยู่ในอนาคตตการข้างหน้าก็อย่าไปเป็นทุกข์เป็นร้อนในขณะปัจจุบันนี้เดี๋ยวนี้เป็นเวลาปฏิบัติบูบชา ภาวนาทำความเพียนเพื่อละกิเลสในจิตใจของเราให้ได้การนั่งสมาธิภาวนานี้เป็นบทสุดท้ายความจริงก็คือว่าจิตใจจะไปสู่สมาธิภาวนาได้นั้นท่านจัดไว้ว่าปัญญาบรารมี ปัญญาบาลมีสามสิบทัศปัญญาบาลมีสิบข้อได้แก่ทานบาลมีการให้การบริจาคได้แก่ศีลบาลมีการรักษาศีลห้าศีลแปดขึ้นไปได้แก่เนคขมะบาลมี เรียกว่าถือเพศนักบวชหรือว่ารักษาศีลอุโบโสถเดวัาเนธขัมมะออกจากโลกออกจากอารมณ์ที่เล์ของโลกปัญญาบรารมีฝึก,กจิตฝึกใจให้มีปัญญาให้มีความคิดความอ่านลอบคอเรียกว่าฝึก,กจิตนั้นให้มีปัญญา การได้ยินได้ฟังก็เป็นทางหนึ่งที่จะให้เกิดปัญญาเรียกว่าปัญญาบารามีวิริยะบารามีก็เป็นธรรมข้อสำคัญถ้าหากว่าผู้ปฏิบัติทั้งหลายขาดความเกียนความหมั่นความขยัน ก็เป็นไปไม่ได้แต่นั่นความเพียรก็เป็นบาลมีข้อสำคัญขันติบารามีความอดความทนคนเราจะทำอะไรนั่งสมาธิภาวนาก็ต้องอาศัยความอดทนถ้าไม่มีความอดทนก็ทำไปไม่ได้เหมือนกันสัจจะบาลามี ไม่ว่าจะทำสิ่งใดต้องมีสัจจะมีอธิษฐานสัจจะหนึ่งอธิษฐานหนึ่งอธิษฐานใจลงไปเมื่อจิตมันจะท้อแท้อ่อนแอก็ระลึกถึงอธิษฐานตั้งใจของตนขึ้นมาเพื่อจะโซ่กับความอ่อนแอท้อแท้ในจิตใจได้เมตตาบาลมี คือให้จิตใจมีเมตตาธรรมเมตตาจิตแกสัตว์ทั้งหลายแกคนทั้งหลายแกส่สรรพสัตว์ทั้งหลายทั่วโลกเต็มโลกแล้วว่าไม่ให้มีจิตใจอาฆาตพยาบาทจองเวกับบุคคลใดกับสัตว์ตัวไหนเห็นคนก็ ให้เห็นโดยความเมตตาเห็นว่าเป็นเพื่อนเกิดเพื่อนแก่เพื่อนเจ็บเพื่อนตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ให้จิตอิจฉาพยาบาทอาฆาตจองเวรซึ่งกันและกันเมตตาจิตอุเบกขาคือรูปจักฝึกจิตใจของตนให้วางเฉยได้ ทั้งอารมณ์หน้าดีใจรักใครพอใจก็ให้วางเฉยได้หรืออารมณ์ที่เป็นไปเพื่อความผุ่นค้องหมองใจอันใดก็ตามก็ต้องใช้อุเบกขาเนี่ยให้วางเฉยได้คันวางเฉยได้ความทุกข์ความเดือดร้อนก็ไม่มีคนเราที่วางเฉยไม่ได้นั่นแหละ จึงได้ถึงขัน้นทุกโทมนัดครับแค้นแน่นใจร้องให้น้ำตาไหลก็เพราะว่าไม่มีอุเบกขาในจิตในใจเมื่อมันถึงที่สุดหน้าที่ <c oughs> <c oughs> จะต้องวางเฉยก็วางเฉยไม่ได้บารมีข้อนี้ก็สำคัญและบารมีทางหลาย ็โซเมตตาบาลีหรือเมตตาภาวนาที่เราภาวนาพุทโธพุทโธทุกลมหายใจเข้าออกเลยจะนึกธรรมะข้อใดข้อหนึ่งมาบริกรรมเตือนจิตใจก็นับเข้าในภาวนาบารมีอันนี้แหละทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็มารวมมาสงบ มารวมเอาจิตใจดวงภายในนี้ให้ได้อันความแสสายลุ่มหลงดิ้นลนวุ่นวายของอำนาจกิเลสตัณหาในใจมนุษย์และสัตว์ทั้งหลายนั้นมันเป็นธรรมดามาตั้งแต่อนเนกชาติแล้วมันไม่รู้จักปล่อยวางพระธรรมคำสอนของประพุทธเจ้า เมื่อมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาตรัสรู่ในโลกผู้ได้ยินได้ฟังธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วมาภาวานาทำจิตทำใจให้สงบตั้งมัน่นจนถึงขั้นเลิกละความยึดความถือหน้าตาตัวตนสัตว์บุคคลปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่างได้ นั่นเป็นคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆกระองค์คำสอนของพระพุทธเจ้านี่เป็นเครื่องชักจูงบุคคลที่ยังมีปัญญาน้อยสติสามาธิน้อยทานศีลภาวนายัางก่อนท่านก็ให้อบรมในทางสามาธิภาวนานี่แหละถ้าทำบ่อยๆภาวนาบ่อยๆ <c oughs> บรารมีต่างๆก็กล้าขึ้นแข็งแรงขึ้นคือว่าใจนั่นเมื่อทำทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็ต้องการใจจิตใจดวงที่รู้อยู่ภายในนี้ให้มีความสามารถอาจหารไม่ท้อแท้อ่อนแอบรารมีธรรมทั้งหลายปัญญาบรารมีทั้งหลายก็มาให้จิต สงบตั้งมันจึงเกิดปัญญาจึงเกิดวิชาความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องตามทํานองครองธรรมจะต้องมารวมมาสงบมีจุดอยู่ไม่ใด้เลื่อนลอยถ้ามันเลื่อนลอยฟุ้งซ่านออกไปแล้วมันเป็นกระแสโลกกระแสกิเลส กระแสที่จะให้เวียนว่ายตายเกิดอยู่ในโลกนี้ไม่จบไม่สิน้นพระพุทธเจ้าทุกๆพระองคเมื่อได้มาตรัสรู้แล้วท่านมีเมตตาแก่มนุษย์และเทวดาอินมลมพระพุทธเจ้าจึงไม่มีเวลาพักผ่อนก็ว่าได้นับตั้งแต่ได้ตรัสรู้แล้ว ถ้าเราดูในพุทธกิจห้าประการที่พระพุทธเจ้าพระทำรรหลังจากได้ตรัสรู้เป็นพระสมมาสัมพุทธเจ้าแล้วอย่างตอนเช้าพระองค์ก็โปรดสัตว์ในทางบินทบาบะตอนบายบ่าย็นเย็น ก็ตรัสพระธรรมเทศนาสอนญาติโยมอุบาสกอุบาสิกาศรัทธาชาวบ้านนับตั้งแต่เท่าพยามหากษัตริย์เศรษฐีมหาเศรษฐีจนถึงคนทุกไร่อนาถาตอนใบบ่ายเย็นๆก็มาสู่วัดวาศาสนามาสู่วิหารสถานที่ฟังธรรม พระพุทธเจ้าของเราก็เสด็จลงมาโปรดมาสอนนับตั้งแต่ทานกถาศีลกถาสักะกถาในเบื้องต่ำจนถึงเบื้องสูงให้ประพฤติปฏิบัติในทางมักทางผลเดียวว่าชักจูงอย่างนี้ทุกวันทุกวันจนเคยชิน ในสมัยข้างพุทธกาลนั้นทีนี้คันพบค่ำย่างคณะ,ะที่เราท่านทั้งหลายมาฟังมานั่งภาวนานี้ก็เป็นเวลาประทานโอวาทแก่ภิกษุสงฆ์ภิกษุภิกษุณีสามเณรสามเณรีผ้าขาวนางจีลือสีนักบวช ที่ออกจากคารวาสญาติโยมมองหวังเพื่อความพ้นทุกข์จริงๆพระองค์ก็มาสอนให้ทางนั่งสมาธิภาวนารวมจิตรวมใจให้เป็นดวงหนึ่งดวงเดียวไม่ต้องห่วงหน้าห่วงหลังวิตกวิจารใดๆทางนั้นเพราะว่าคนเราที่เกิดมานั้นโดเวลาเราเกิดมาเราก็เกิดมาตัวเราคนเดียว มาดิ้นลนวุ่นวายอยู่ในโลกอันนี้จนแก่ชราแล้วก็ตายไปเวลาตายไปยิ่งแล้วใหญ่รูปร่างกายที่ได้มาจากพ่อแม่ก็ทิ้งอีกไปแต่ดวงจิตดวงใจแหละแและท่านจึงไม่ให้ห่วงใครให้ห่วงตัวเอง กลองให้เห็นว่าเมื่อเกิดมาก็เกิดมาคนเดียวเวลาตายไปตัวร่างกายก็เอาไปไม่ได้เอาไปแต่ดวงจิตดวงใจที่เป็นบุญเป็นบาปใครทำบาปไว้ก็ได้บาปติดใจไปใครทำบุญกุศลก็ได้บุญกุศลอันนั้นติดใจไปบุญนเน่ันว่า เป็นที่พึ่งพาอาศัยของคนเราได้ละบุญเป็นความสุขก,กายสบายใจมีอะไรก็ได้จะหว่ามีเป็นบุญกุศลทางนั้นต่างกันกับบาปบาปนั้นเมื่อคนเราทำแล้วมันมีแต่เรื่องเดือดร้อนในตัวในใจมันร้อนเป็นไฟไฟมอนรลก มันทำบาปมากก็ตกนรกใจมันร้อนไหม <c oughs> ถ้ากายแตกตายเมื่อใดแล้วก็ลงสู่อบายภูมิไปสู่ทางที่ต่ำในนั้นเวลาเราภาวนาปฏิบัติบูชาอยู่เสมอนี่แหละเป็นที่รวบรวมขุมทองกองบุญไม่ให้กระจัดกระจาย เก็บไว้รวมไว้ที่ดวงจิตดวงใจดวงใจคนเรานั้นจะเก็บอะไร <c oughs> เข้าไปไว้ก็ได้ไม่คับไม่แอบเราจะภาวนามมากเท่าไรก็ไม่เต็มในหัวใจนะั้นบุญกุศลมากเท่าไรก็ไม่เต็มทำได้มากจะเริญได้มากเท่าไรจิตใจก็เยือกเย็นสบายไปเท่านั้น บุญและบาปมันแสดงออกบาปเมื่อคนเราทำแล้วมันร้อนเป็นไฟอยู่ในหัวใจบุญไม่ว่าบุญอันเกิดจากภาวนาเกิดจากทำทานรักษาศีลก็าตามมันเป็นความเย็นความสบายรู้จักละโมโหโโ,โสุฟงสรลำคาญได้ไอ้ว่าบุญ เรานึกภาวนาอยกัชื่อว่าบุญเราพิจารณาร่างกายสังขารของเราตั้งแต่ผมเจสผมโลมาขนนักขาเล็บพันตาฟันตะโยหนังมังสังเนื้อนาอาเอ็นอัติกระดูกอัติมินชางเยื่อในกระดูกอาการสามสิบสองธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลม อันมีอยู่ในร่างกายสังขารน,นี้ก็ล่วนแล้วแต่เป็นปุบบายภาวนาได้ทางนั้นเพราะว่าดวงจิตดวงใจของคนเหล่านั้นเวลามันหลงมันไม่ใช่ว่าไปหลงที่อื่นหลงเพราะจิตใจเราไม่เดมาพิจารณาร่างกายสังขารของตัวเองคือรูปปัะขานนี่แหละ ที่มันหลงลูกหลงไฟภายนอกก็พ่อไม่เห็นรูปของตัวเองถ้าผู้มาเพ่งพิจารณาเห็นรูปของตัวเองที่มีหนังหุ้มอยู่เป็นที่สุดรอบนี้เต็มไปด้วยอสุภกรรมฐานถ,ถ้าเกิดมีหนังขาดอะไรของแหลมของคมมาถูกต้องเข้าจะมีน้ำเลือดน้ำเหลืองไหลออกมาในตัวนี้ นี่และร่างกายนี้ท่านว่าเป็นสิ่งที่ปฏิกูลเต็มอยู่ความไม่พิจารณาจึงได้มาหลงกายของตัวเองนอกจากหลงกายของตัวเองก็หลงกายคนอื่นหลงวัตถุเข้าของทรัพย์สินเงินทองอะไรต่อมีอะไรก็เพราะเราไม่ได้พิจารณากายพิจารณาจนเห็นว่ากายนี้ ไม่ใช่จะมาอยู่นมนานเท่าใดชั่วชีวิตหนึ่งก็ไม่ถึงร้อยปีจะต้องตายภายในดกร้อยปีทุกๆุกคนเป็นส่วนมากนั้นเมื่อเรายังไม่ถึงวัยแตกดับตายนั่นแหละจึงเป็นโอกาสอันดีดีอย่างไรด,ดีเราจะได้ภาวนาปฏิบัติบูบชา จะได้ศึกษาฟังธรรมคำสอนในทางพุทธศาสนาให้เข้าใจดีให้เข้าใจแจงแจ้งเมื่อเข้าใจแจงแจ้งแล้วจะได้นำไปกำหนดพิจารณาให้ลงสู่หลักอสุภกรรมฐานคือว่าสิ่งที่ไม่งามจะได้กำหนดลงหลักธาตุกรรมฐาน ร่างกายนี้มันธาดดินธาุน้ำธาุไฟธาุลมประชมกันอยู่เท่านั้นและจะได้เห็นว่าชาติความเกิดเมื่อเกิดมาแล้วไม่ว่าเป็นคนไม่ว่าเป็นสัตว์เป็นสัตว์ก็เรียกว่าทุกใหญ่แม้เป็นคนก็ตามก็ยังมีทุกใหญ่อยู่จะมีกฎหมายบ้านเมืองมีศีลมีธรรม ให้ประพฤติปฏิบัติก็เพื่อจะให้แก้ความทุกข์ความเดือดร้อนในจิตใจมนุษย์คนเหล่านี่เองใจมนุษย์คนเราเนี่ยมันร้อนอยู่ด้วยกิเลสกิเลสนั้นเมื่อยอ่นย่อเข้ามาก็ไม่มีตัวตนอยู่ในที่อื่นตัวกิเลสจริงๆก็จิตนั่นเองจิตที่เต็มไปด้วยความโกรธ จิตที่เต็มไปด้วยความโลภความไม่อิ่มไม่พอจิตที่เต็มไปด้วยความหลงหลงมัวเมาอยู่ทั้งโลกทั้งนามทั้งกายทั้งจิตตั้งแต่เด็กจนนมตั้งเต็นมจนแกชลาตั้งแกชลาจนถึงวันตายมันมีแต่เรื่องหลงถ้าไม่ภาวนายังไม่แจ้งในจิตในใจอะไรเกิดขึ้นมันก็หลงสิ่งที่เกิดขึ้น อะไรมันตั้งอยู่มันกิดหลงสิ่งที่มันมีอยู่ตั้งอยู่นี่แหละความหลงนั้นคือจิตไม่ได้พิจารณากายไม่ได้พิจารณาจิตให้เพียงพอหรือว่าจิตไม่สงบตั้งมัน่นจะกําหนดอะไรก็ไม่รอกขอบจิตมันฟุ้งซ่านไปเสียก่อนจึงจำเป็นต้องฝึกจิตให้ตั้งมัน่นเป็นสมาธิภาวนา มั่นคงเแก่อนแม่องค์พระพุทธเจ้าของเราเมื่อก่อนพระองค์จะได้ตัดสู่พระองค์สงบจิตใจลงไปได้ด้วยการภาวนาลมหายใจเข้าออกเอาลมหายใจเข้าออกนิมมัตจิตใจของพระองค์ไม่ให้ไปที่ไหน เอาจนอยู่มืออยู่หมัดแล้ยว่าหยุดได้เมื่อจิตมันหยุดได้โย,ดไ,ดยดได้สงบได้เย็นสบายปัญญาวิชาต่างๆก็เกิดขึ้นในนั้นแหละเพราะว่าในร่างกายสังขารของคนเราแต่และบุคคลนี้ถ้าท่านเปียบอย่างหนึ่ง ตัวของเราที่นั่งภาวนาอยู่เนี่ยเหมือนกระตู้พระธรรมตู้พระไกรปิฎกพระโสดก็อยู่นี่พระวินัยก็อยู่นี่พระอภิธรรมพระประมัดก็อยู่นี่กายวาจาจิตกายนี่ก็เหมือนตู้วาจานี่ก็เป็นพระธรรมเป็นพระธรรมเป็นพระวินัย จิตใจนั่นเป็นปรามัถธ,ธรรมธรรมที่พระพุทธเจ้าตรัสเทศนาอยู่แปด0มืนสี่พันพระธรรมขันธ์ก็อยู่ในตัวเราทุกคนนั่นแหละเพราะว่าตัวพระองค์ก็เป็นมนุษย์เหมือนคนเราพระพุทธเจ้าชื่อว่าเป็นตู้พระธรรมตู้พระไกรปิดกใหญ่ พวกเราทั้งหลายทุกคนก็มีตู้พระไตปิดกตู้พระธรรมคนละตู้ละตู้แต่ว่าสติปัญญามันน้อยเปิดตู้พระธรรมอันมีอยู่ในตัวของเราไม่ได้ท่านจึงให้กำหนดพิจารณาผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกตับไปไส้พงุงธาตุกรรมฐานอสุภกรรมฐานให้รวมจิตใจเข้ามาภายใน จึงจะโล้ได้ว่าพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านั่นก็มีอยู่ในกายในจิตของเราทุกคนจะมีมากข้อประการใดก็เป็นการชี้แจงแสดงเข้ามาในตัวคนเรานี่ทางนั้นพระองค์มุ่งหวังจะให้คนทั้งหลายผู้ปฏิบัติธรรมทั้งหลายนำไปประพฤติปฏิบัติ เพื่อจะได้บรรลุมรผลเห็นแจ้งทัานมิพานในนั้นพระพุทธเจ้าจึงตั้งความเพียรลงไปครบคําก็ประทานโววาทแก่ทิกษุสฆ์เที่ยงคืนก็ทรงพยากรณ์แก้ปัญหาของเทวดาพยาอินพยาพมพวกกายทิ์ทั้งหลาย ยวนจะสว่างก็พิจารณาสัตว์โลกคือมนุษย์และเทวดาอินทร์ทั้งหลายแต่ละวันแต่ละคืนผ่านไปนั้นอินทรีย์บาราียังไม่แก่มันก็แก่ขึ้นไปโดยลำดับถ้าอินทรีย์บารานีของบุคคลใดเทวดาตนใดก็าตาม พอที่พระพุทธเจ้าจะสอนจะไปโปรดมีอยู่ท่างกษเสด็จไปโปรดไปสอนให้ได้ความรู้ความฉลาดให้ได้บรรลุมรดผลพระพุทธเจ้านั้นได้เทวทำงานหนักที่สุดบรรดามนุษย์ที่มีสองเท้าพระพุทธเจ้าจึงเป็นยอดมนุษย์ที่เรากราบไหว้บูชาภาวนาพุทโธนั้น จึงไม่เสียทีเราได้นึกถึงคุณพับพุทธเจ้าคำว่าพุโทโธก็ยังดีวิเศษอยู่แล้วเรานำมาภาวานาทำใจให้สงบตั้งมัน่นไม่ให้ใจได้ล่อนฟุ้งซ่านลำคาญไปตามอำน,นาจที่แหลกเราทุกคนถ้าเล่งทำเล่งปฏิบัติ มันไม่ใช่ตนของยากมันยากอยู่ที่ไม่ทำถ้าทำไปปฏิบัติไปตั้งใจภาวนาเรื่อยไปไม่ท้อถอยโดยเฉพาะอย่างน้อยก่อนจะหลับจะนอนนั่นหลยเป็นโอกาสอันดีจะได้นั่งภาวนาจะได้เดินจมกลมให้เต็มเม็ดเต็มหนวด เอาจนจิตใจ,จสงบหลังับตั้งมั่นเป็นภาวนาเยือกเย็นในอกในใจเสียก่อนจึงค่อยหลับค่อยนอนให้เป็นข้อวัดอันหนึ่งประจำตัวประจำใจเมื่อทำโยเสมอเสมอทุกวันคืนเดือนปีชั่วชีวิตของเราที่มีอยู่ในโลกหลายสิบปีจ,จิตใจอันนี้เราจะมีกำลังมีกำลัง มีศรัทธามีความเชื่อความเลื่อมใสแล้วจะได้ปฏิบัติบูบชาภาวนาทำความเพียรละกิเลสความโกรธโลภหลงให้มันเบาบางหมดสิ้นไปเหมือนพระพุทธเจ้าพระอริยสงสาวกเจ้าทั้งหลายในครั้งพุทธกาลพระอริยสงสาวกในครั้งพุทธกาลนั้นไม่เฉพาะแต่ว่านักบวช ผูออาา้โยในคารวาตญาตโยมท่านก็ปฏิบัติภาวนาส่วนมากผู้โยในบ้านนั้นมันมากกว่าพวกที่บวชการได้สำเร็จมรรคผลก็ผู้โยบ้านย่อมได้มากเป็นธรรมดาแต่มาถึงคนเราสมัยนี้เลยคิดเอาเองหมายเอาเองว่าคารวาตญาติโยมนั้นภาวนาไม่ได้ ผู้รักษาศีลภาวนามนีแต่พวกอยู่วัดอยู่วาอยู่วัดป่าวัดบ้านผู้บวชผู้เรียนเท่านั้นส่วนญาติโยมนุ่งสีนุ่งสรรภาวนาไม่ได้อันนี้มันแต่งตั้งโดยตนเองด้วยกิเลสมารสังขารมารต่างหากในสมัยครั้งพระพุทธเจ้านอกจากพระพุทธเจ้าตรัสพระธรรมเทศนาเอง ยังมีพระสงฆ์สาวกมีพระโมกคันลาสาลิบุตรพุทธาสาวกทั้งหลายที่ได้บรรลุมรรคผลมิพานล้วนแล้วแต่สแสดงทรรให้ผู้จักให้เห็นทางนั้นไม่ว่าจะมีคนที่ไหนก็มีผู้ภาวนาที่นั้นในสมัยก่อนโน้นจึงลุ่งเรืองในทางปฏิบัติธรรม มรคนิพานได้ว,ว่าจเจริญเต็งที่